สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณ สิบโมงนะครับ ก็ ผมว่าหวังว่าทุกคนดูคลิปนี้คงเข้าใจนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับ ก็คือ เดือนหน้าเนี่ยวันที่ห้านะครับ จะเป็นวันที่พวกเราเนี่ยจะไป Trip รุ่นกัน และทีนี้ก็มีหลายๆคนครับมาบอกผมว่าเฮ้ย งานนี้ก็มีแต่หน้าเดิมๆไม่มีสาวๆน่ารักไปบ้างเลยนะครับ ผมก็เลยมาที่นี่ครับ สยามครับ ก็ เราก็จะมาลองชวนสาวๆที่นี่อยู่นะครับ ว่าสนใจไปงานเลี้ยงรุ่นเราหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อไปก็เดี๋ยวดูกันครับ ฮัลโหลครับข้างหลังน่ารักมากเลยครับ ตอนนี้สามสิบบวก on sale สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเป้าหมายผมนะครับ ก็ ทำงานเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่านี่คือทำอะไรกันอยู่เหรอครับเนี่ย
อ๋อวันนี้เรามาจัดบูธนะคะสามสิบ
จะมีสิทธิ์นะคะ
บวกโสด on sale นะคะ
ชวนเออชื่ออะไรนะครับ ผมชื่ออะไรนะครับ
มิ้นค่ะ
ชื่อมิ้นนะครับ ถ้ามีเพื่อนชวนมิ้นไปเที่ยวมิ้นจะไปไหมครับ
ไปสิคะ
ถ้าพวกผมนะครับ ชวนมิ้นไปเที่ยวมิ้นจะไปไหมครับ
เราก็ต้องเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันเลย
อ่าไปเพื่อนกันก่อนถึงไปเที่ยวนะครับ ให้พูดสามพยางค์นะครับ บอกความรู้สึกว่าถ้ามีเพื่อนชวนไปเที่ยวเนี่ยจะพูดอะไรครับ
ไปด้วยดิ ไปด้วยดิ ไปด้วยดิ
อ่ะขอโทษนะครับ ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับผมอ่าไม่ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้นะครับตรงนี้ครับ อ่าทั้งคู่ครับทั้งคู่ครับทั้งคู่ครับอ่าสวัสดีครับน้องๆครับ ก็ผู้พี่นะครับ มาจากรายการ ที วี ยี่สิบ on ยี่สิบ on Tour นะครับ ก็น้องชื่ออะไรครับผม
ชื่อฟ้าค่ะ
ชื่อฟ้านี่
ชื่อหมิวค่ะ
อ่าฟ้าหมิวมาจากโรงเรียนอะไรครับผม
แก่งคอย
แข่งคอนมมหกถ้ามีเพื่อนๆชวนไปงานเลี้ยงรุ่นเนี่ยน้องๆจะไปไหมครับ
ไป
ไปครับ
ไป
คำถามที่ถ้าพี่ๆนะครับ ชวนน้องไปงานเลี้ยงรุ่นเนี่ยน้องจะไปไหมครับ
ไม่ไป
ไม่ไปนะน้องมีความรู้สึกอะไรเนี่ย ที่จะบอกพี่ๆเนี่ยสามพยางค์ครับ
จะดีเหรอ
จะดีหรอนะครับได้เปล่า เฮ้ย เราเพื่อนแนนไง
จำไม่ได้อะค่ะ
จำไม่ได้ครับ อ่า คืออย่างนี้ จะมีงานเลี้ยงรุ่นกันวันที่หกห้าหกเนี่ยใช่ไหมครับ
เออที่ไหนอะคะ
ที่หัวหินครับผม ที่หัวหิน
โอ้โหไกลเกินนะคะ
ไกลไกลเกินนะครับ ทีนี้เดี๋ยวขอถามนิดนึง ถ้าเกิดอยู่ๆตื่นขึ้นมาเนี่ยแล้วแบบพบว่ามีเราคนเดียวอ่ะไม่ได้ไปงานเลี้ยงรุ่นเนี่ยพูดมาเป็นคำสามพยางค์พูดอะไรดีครับ
ถ้าไม่ได้ไปงานเล่นรุ่นก็บอกว่า
คนเดียว เออ
น่าเสียดายอะไรอย่างเงี้ย
น่าเสียดายครับอ้าวขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ Hello, hello, hello. May I have a moment, please? Hi, uh, I'm from the I'm from the C P twenty program in in Thailand, and what's your name?
Uh, Lisa.
Lisa.
Rebecca.
Rebecca. Where do you come from?
Australia.
Austria. Oh, good, good, good. We have a few questions for you. If once you graduated from the university and then your friend asks you to hang out, if your friend asks you to go to the beach, your
Would you go?
would you go? Yeah.
If it was a hot sunny day.
If it was a hot sunny day. Okay, the next question is, if we ask you to go to the beach, would you go?
I'm a little busy. I'm a little busy.
Yeah, <laughs> you're a little busy. Okay, how you how is your friendship be?
My friendship.
How is your friendship mean to you? Three words.
I'm unsure. I'm unsure.
I'm not sure. Okay, thank you very much.
สวัสดีครับตอนนี้เราก็กำลังไปสถานีกำแพงเพชรครับ
Okay. เดิมทีเราต้องไปจตุจักรครับ แต่ว่าพี่แชมป์นะครับเขาบอกว่างานนี้พริตตี้เยอะครับ ผมได้เปลี่ยนแผนครับ เรามาชวนพริตตี้ไปงานเลี้ยงรุ่นกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเจอนะครับ เราก็ได้มาในที่ที่คนพลุกพล่านครับ สมใจครับ มีทั้งสาวๆ จะสวยไม่สวยไม่รู้ แต่คนเยอะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ใครกันนะครับ จะไปงานเลี้ยงรุ่นครับชื่ออะไรครับผม
ฝนค่ะ
เฟิร์นค่ะ
ผมอยากถามว่าเฮ้ยสนใจจะมางานเลี้ยงรุ่นกับ ซี พี ยี่สิบไหม
สนใจสนใจอยู่ใกล้กัน
โอเคครับ ทีนี้อยากให้พูดคำสามพยางค์ครับว่าถ้าไม่เจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอเพื่อนที่แบบไม่ได้เจอกันนานแล้วอะครับ จะพูดอะไรสามพยางค์ครับ
ตังกัว ตังกัว ตังกัว
ตังกัวนะครับ
ชื่อชื่อแนนค่ะ
ไม่ได้เจอเพื่อนมาสี่ปีอะไรอย่างเงี้ยแบบ แล้วแบบมีงานเลี้ยงรุ่นจะจัดเนี่ยจะไปไหม
ไป
ไปนะ แล้วถ้าเกิดต้องชวนเพื่อนเนี่ยสามพยางค์เนี่ยชวนว่าอะไรครับ
คิดถึงมากอ่ะเงี้ย
คิดถึงมากนะครับ โอเคครับ ขอบคุณแนนมากครับผมก็เดี๋ยวเจอกันครับผมอาชื่ออะไรครับผม
ชื่อบุ๋มบิ๋มค่ะ
บุ๋มบิ่มนะครับชื่ออะไรครับ
จิกค่ะ
นะครับ
จิ๊กซอว์ค่ะ
จิ๊กซอว์นะครับ มีงานเลี้ยงรุ่นบ่อยไหมครับสำหรับเพื่อน
งานเลี้ยงรุ่นก็มีนานๆทีค่ะ ไม่บ่อยมาก
ก็มีบ้างค่ะ อายุยังไม่เยอะยังไม่เลี้ยงรุ่นบ่อย
ๆอ๋ออายุยังไม่เยอะนะครับ วันหนึ่งเนี่ยเราตื่นขึ้นมาเนี่ย แล้วปรากฏว่าเพื่อนๆนั้นงานเลี้ยงรุ่นกัน เราไม่ได้ไปนะครับ เราจะรู้สึกยังไงครับ
ก็คงนอยนิดๆนะคะ
ก็รู้สึกอาจจะคิดว่าเพื่อนชวนหรือเปล่า ถ้าเพื่อนไม่ชวนก็คงจะรู้สึกเสียใจอะค่ะ แต่เพื่อนชวนเราไม่ได้ไปก็ก็ก็เสียใจเหมือนกันนะคะ
โอ้โห โอเคครับ สวัสดีครับนี่มาแจกบูธไหนแล้วครับผม
บสกค่ะ
อ๋อบสกครับนี่ชื่ออะไรครับผม
บริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์ค่ะ
ครับผมนี่ นี่สูงนี่สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
อ๋อร้อยเจ็ดสิบนะครับ
อันนี้อันนี้ยืนแล้วใช่ไหมคะ
เอ่อ แต่นี้สมัยนี้โตเร็วนะครับ อันนี้เรียนอยู่หรือเปล่าครับ
เรียนอยู่ค่ะ
อ๋อ นี่อยู่ปีไหนครับ
ปีสี่
ปีสี่ห้าดีเลยปีสี่สมมุติเราจบมาสองปี แล้วไม่ได้เจอเพื่อนนานมากเลยสองปี แล้วทีนี้ ต้องจัดแล้วมีคนจัดงานเลี้ยงรุ่นให้จะไปไหม
ไป
แล้วถ้าไม่ไปมีเพื่อนไม่ไปรู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกแบบ มันเฟลอะมันเสียใจอะ
ชื่อมินค่ะ
มิ้นสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เคยมีงานเลี้ยงรุ่นที่ต่างจังหวัดไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดมีงานเลี้ยงรุ่นนะครับที่หัวหินและแบบที่พักเนี่ยก็ดีบรรยากาศก็ดีโอเคนะราคาก็ไม่แพงเนี่ยมินจะไปไหม
ไปแน่นอนค่ะไม่พลาดแน่นอนเลย
ถ้าเกิดมีเพื่อนในก๊วนคนหนึ่งไม่ยอมไปเนี่ยมินรู้สึกไง
รู้สึกแย่ค่ะ ต้องต้องดึงไปให้ได้
แล้วมินจะอ้อนเขาไหม
อ้อนค่ะแน่แน่ที่สุดเลยค่ะ ต้องอ้อนแน่นอน นะไปกับเราเถอะที่พักดี แบบบรรยากาศดีราคาถูกด้วยอยากให้เธอไปด้วยกันนะคะ
ไม่ได้เจอเพื่อนมาปีหนึ่งแล้ว
แล้ว
อยากรู้ว่า ถ้าเกิดมีงานเลี้ยงรุ่นเนี่ยจะไปไหม
ไป
เนาะ
อืม
แล้วถ้าเกิดมีงานเลี้ยงรุ่นที่หัวหินด้วยไปไหม
หัวหิน ไปฟรีหรือเปล่าฟรีหรือเปล่า
พันสองพันสองคิดแพงไหมพันสอง
สองมารับละกันถ้างั้นน่ะมารับละกันถ้างั้นน่ะ
โอ้ยตายแล้วครับ โอเคโอเคผมชื่ออะไรครับผม
โบค่ะ
ชื่อโบนะครับนี่โบเรียนอยู่หรือเปล่าครับ
เอาไปทำอะไร
อ๋อเอาไปทำรายการทีวีครับผม ช่องทรูวิชั่นอ่ายี่สิบครับผม โอเค ทีนี้อยากจะถามว่าถ้าเกิดว่าโบเนี่ยต้องโทรไปชวนเพื่อนไปงานเลี้ยงรุ่นที่หัวหิน โบจะโทรไปบอกว่าอะไรครับ
ก็ ให้มาเจอกันนะคะไม่ได้เจอกันนานแล้วก็มาเจอกันนิดนึงอะไรอย่างนี้
อ๋อ ทีนี้ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยโบตื่นขึ้นมาแล้วนะครับสมมติเพื่อนเขาไปหมดแล้วเหลือโบคนเดียวไม่ได้ไปงานเลี้ยงรุ่นเนี่ยโบจะรู้สึกยังไงครับ
ก็ รอปีหน้าก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ
สวัสดีครับขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับผมชื่ออะไรครับผม
ชื่อฟ้าค่ะ
มีงานเลี้ยงรุ่นเนี่ยนะครับจะไปไหมครับผม
ไปค่ะ
อ๋อสวัสดีครับผมนี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อหนิงค่ะ
ชื่อนะครับ
หนิงหนิง
หนิงกับ
ต๊อปค่ะ
คือสมมุติเราจบมาสองปีนะแล้วมีงานเลี้ยงรุ่นมาเนี่ยแล้วแบบไม่ได้เจอเพื่อนมานานมากเลย จะไปไหมครับ
ไปสิคะ
ไปค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนแบบบางคนสักสองสามคนอย่างเงี้ยแบบติดไม่ยอมไปติดอะไรติดนู่นติดนี่ครับจะรู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกว่าเขาอาจจะมีธุระของเขามั้งอะไรอย่างเงี้ยลองโทรชวนดูอีกรอบนึง
ก็ไม่รู้สึกอะไรค่ะ ก็ก็คงรู้สึกว่าคือก็ต้อง เหมือนบางคนก็อาจจะมาได้บ้างมาไม่ได้บ้างก็เรื่องปกติ
ก็เรื่องปกติ
ทีนี้ถ้าเกิดมีเพื่อนแบบบางคนไม่มาเนี่ยเราจะอ้อนให้เขามาไหม
ก็อาจจะลองพยายามดูค่ะ แต่ถ้าเกิดเห็นว่าเออเขาติดธุระจริงๆเราก็คงต้องปล่อยเขาไป
ถ้าสนิทก็อ้อน ถ้าไม่สนิทก็ปล่อยผ่าน
สมมุติว่าเราสนิทแล้วสมมุติว่า เพื่อนสนิทไม่มาอยากให้รบกวนสองคนนะครับมองกล้องหน่อยนะครับแล้วก็ลองอ้อนให้เพื่อนๆเนี่ยครับมางานเลี้ยงรุ่นหน่อยครับจะนะครับผม
ก็ อยากให้มานะ อยากให้มาจริงๆ ถ้าไม่อยากให้มาก็คงไม่อ้อนหรอก อืม
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมเพื่อนชวนไปงานเลี้ยงรุ่นเนี่ยจะไปไหมครับ ชื่ออะไรครับผม คุณม้านะครับคุณม้าก็วันนี้นะผมอยากชวนคุณม้านะครับไปเที่ยวที่หัวหินหน่อยนะครับคุณม้า ถ้าเกิดคุณม้าไม่ได้เจอเพื่อนมานานแล้วเนี่ยสองปีคุณม้าจะไปไหมครับ ไปนะครับผมไปนะครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อพีทค่ะ
มีเพื่อนชวนไปเที่ยวบ่อยไหม
ไปบ่อยส่วนมากก็จะชวนไปเที่ยวต่างจังหวัด เพราะว่าชอบเที่ยวธรรมชาติเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะ
ทีนี้ถ้าเป็นหัวหินนี่จะพลาดไหม
ไม่พลาดอย่างแน่นอนเลย เพราะว่าที่พักที่หัวหินสวยงามมากๆเลย แล้วทะเลก็ยังใสมากด้วยค่ะ
ทีนี้มีเพื่อนคนหนึ่งไม่ยอมไปเนี่ยพี่จะรู้สึกยังไง
ถ้ามีเพื่อนไม่ไปเหรอคะยังไงก็ต้องแบบว่ากดดัน กดดันแล้วก็ลากไปด้วยกันให้ได้ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยมาที่หัวหินนะคะ บอกได้เลยว่าต้องพลาดอย่างแน่นอนเลย ตอนนี้นะคะ รีบตัดสินใจแล้วก็มาที่หัวหินเลย ทะเลสวยงามมากๆและพร้อมกับที่พักที่สวยงามด้วยค่ะ
วันนี้นะครับนอกจากผมเนี่ยจะเป็นพิธีกรแล้วนะครับเรายังมีพิธีกรรับเชิญอีกคนครับ ขอเชิญพบกับคุณ คุณ คุณคอมโมโดครับผมทักทายกล้องหน่อยครับทักทายกล้องหน่อย
อ่า อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับแหมวันนี้
อ่า
วันนี้มาถิ่นผมเลยครับจตุจักรแหม
คุณโอนะครับจะรับภารกิจแทนผมนะครับคือรายการสัมภาษณ์สาวๆนะครับไปงานเลี้ยงรุ่นเรานะครับก็เดี๋ยวจะดูว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับผมอ่าวันนี้เราก็มาพบ พบกับพี่ซาร่านะครับเหมือนตัวบังเอิญนะครับครับผมครับอ่าวันนี้พี่ซาร่ามาทำอะไรครับ
ก่อนอื่นแก้ก่อนค่ะสามาริสาค่ะ
อ่าเอาเอาเอาอ่าพี่จ๋าไป ไปเรียกว่าไงไปเลี้ยงรุ่นบ่อยไหมครับ
โอ้ไม่ค่อยได้ไปเลยเลี้ยงรุ่นเพราะว่าส่วนมากจะติดงาน ถ้ามีเวลาเนี่ยค่ะ ส่วนมากก็ก็จะแวะไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนสนิทสนิทเราไปไปกันไม่ครบเนี้ยเรารู้สึกยังไงครับ
ก็จะเซ็งๆนิดหน่อยแต่ส่วนมากสาเนี่ยเป็นคนที่โดนประณามเยอะสุดเพราะว่างานเยอะไม่ค่อยได้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ ถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าอาจะจะชวนเพื่อนๆไปครับอย่างน้อยสักสามพยางค์เนี้ยจะอ้อนอ้อนเพื่อนๆไป
ขออนุญาตใช้คำไม่สุภาพนะคะ
อ่า
มึงต้องมา
ครับ ขอสัมภาษณ์อะไรนิดนึงได้ไหมครับ นะครับครับผม
Hi there, now we are in Chatuchak Park and then we found Mister
Luke. Luke Taylor.
Luke Taylor. Are you from?
England.
Oh, England. Oh, England. Ah, okay, okay. I like Harry Potter.
Oh, okay.
Okay. <laughs>
That's my friend.
Yeah, okay, okay. The thing is, I, I want to have a few questions about you. Do you graduate already?
Yes.
Okay. Have you ever go to like uh, have a party with your friend after graduate?
Sure.
Sure, a lot, right?
Yeah.
Yeah. And then the question, my, the main question is, what if you don't see your friend like for two years,
Yeah.
and then suddenly your friend just call you and then, hey, look, do you interest to go to Hua Hin for the party for one night? Will you answer this?
Yes. Yes.
Please make like this. Yes, yes.
Yes.
Ah, okay. So what if one of your friends said he he really cannot go?
I'd be very disappointed.
Yeah. What will you What will you say to him?
I'd say, you have to go. You have to go.
Ah, uh, okay, again.
ต้องไปนะ โอเค thank you very much.
ไม่เป็นไร
Yeah.
อ่าไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อพลอยค่ะ
ชื่อฟ้าค่ะ
เรียนอยู่หรือเปล่าครับเรียนจบแล้ว เรียนอยู่นะครับ โอเค เรียนอยู่ชั้นไหนครับเนี่ย
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งนะ ถ้าวันหนึ่งนะครับ เราเรียนจบ สมมติว่าหนึ่งเราเรียนจบ สมมติว่าเราเรียนจบนะครับ เออจบไม่รู้แต่สมมติว่าเราเรียนจบ เออถ้าเรียนจบแล้วเนี่ย ไม่เจอเพื่อนเลย เพื่อนไม่ครบสองปี ไม่ใช่ เรียนจบมาสองปีแล้ว อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งโทรมา นี่ชื่ออะไรนะครับ อีกรอบ
ชื่อฟ้า
ฟ้าโทรมาบอกเฮ้ย ไปเที่ยวหัวหินไหมจะตอบว่าอะไรครับ
ไปก็ได้
ขอดังๆหน่อยครับดังๆ
ก็ไปค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า ชื่อนะครับลืมโทษถ้าพลอยบอกไปไม่ได้อะฟ้าทำไงครับ
ก็ต้องไปให้ได้
เอาไปได้ แล้วถ้าเกิดฟ้าแบบติดธุระไม่ไปไม่ไปเนี่ย พลอยจะอ้อนไหมครับ
ไปก็ไม่ไปดิ ไปก็ไม่ไปดิ ไปก็ไม่ไป
คราวนี้สมมุติมีคนนึงเราอยากให้ไปมากๆเลยแล้วแบบเขาไปไม่ได้ครับ แล้วต้องพูดกับเขาว่าให้ไปอะไรเงี้ยนะครับ ลองพูดใส่กล้องหน่อยสามคำสามพยางค์นะครับ
อะไรยังหนึ่งสองสามใจเปล่า
สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่เบลนะครับอีกนะครับไอเคียตีนะครับ หรือว่าจีดอทนะครับ หรือหลายๆคนนะครับ ที่ไปแล้วผมไม่ได้กล่าวถึงนะครับ ก็ ผมก็เสียดายจริงๆนะครับ ที่ไม่ได้มางานเลี้ยงรุ่นปีนี้นะครับ กลับมานะครับ อย่าลืมเลยครับ อย่าลืมเด็ดขาดนะครับ ของฝากครับ อย่าลืมของฝากนะครับ
ครับสำหรับเพื่อนที่อยู่กรุงเทพนะครับ ที่ทำงานกันอยู่นะครับ ก็ อยากให้ไปมากๆเลยครับหัวหินนี้ ได้ไปนี่มีเรื่องสนุกๆเยอะแยะครับ ไปกันเถอะครับ
มึงบอกว่าเนี่ยวันนี้ก็ถ่ายเสร็จแล้วก็
ห้าหกพฤศจิกาเอ้ย
เพื่อน เพื่อนก็อย่าลืมวันที่สี่วันที่ห้าเอ้ยวันที่ห้าวันที่หก
วันที่เท่าไหร่นะ
ให้ไป
ห้าหก
ห้าหกก็คนที่ยังไม่ได้โอนตังก็โอนให้แอร์ซะ
สนุกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูพูดตอนท้ายสนุกสนุกเดี๋ยวกูพูดสรุปเลยวันนี้ถ่ายมาเยอะแต่ว่า เดี๋ยวพูดว่าประมาณว่าเนี่ยวันเนี้ยเราชวนหลายคนมามาเนี่ย เราไม่สนใจหรอกว่าเขาจะมาไม่มาสวยไม่สวย เราอยากให้เพื่อนๆเรามามากกว่า
แต่จริงๆแล้วอยากให้มาจริงๆแล้วอยากให้มา
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาเจอกับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับ ท่านผู้นี้เป็นท่านที่ หาเจอได้ยากมากครับ เขาเป็น Great Teacher จิตรทัศน์ของเรานะครับ ขอพบกับ จี ที เจ ของเราครับผม
สวัสดีครับ
ชวนลูกศิษย์อาจารย์นะครับ ไปงานเลี้ยงรุ่นหน่อยนะครับผมสามคำครับผมสามพยางค์
ไปเถอะเถอะ
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณอาจารย์มากครับผมครับ